เป็นกล้องหน้าตาอย่างนี้นะคะ จะเป็นคล้ายกับภาพซูมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอทดลองดูก่อนนะคะ จะมีคู่มือมาอย่างนี้นะคะ มี น็อต มีสาย USB มีตัวกล้องนะคะ
ชัดดีค่ะ
ไปห้ามผลเฮ็ดงานส่งของ มาได้กองแกละบ่กี่บาทเอง